เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือดวงตาสำหรับดวงตาเนี่ยผมให้สัก 8 แล้วกันนะ คือมันมีประโยชน์มากนะ การที่มันรับแสงเข้ามาแล้วทำให้ผมแบบโอ้เห็นโลกว่ามันเป็นยังไงเนี่ย มันทำให้การทำงานอย่างอื่นสะดวกขึ้นนะ เพราะว่าถ้าผมมองไม่เห็น ผมก็คงจะมองไม่เห็นพวกคุณอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องเป็น daredevil แบบว่าคลำๆไปแล้วก็ต้องใช้หูเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นเอาไป 8 นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็คือหูที่เพิ่งพูดไป ผมให้ 7 ลดลงมาหน่อยนะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ย เวลาแบบมีคนเปิดเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคนเขาคุยกันนะคุยกับเราอะแล้วถ้าเกิดว่าในรถเนี่ยเปิดลำโพงอยู่ ผมเนี่ยจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าผมแยกไม่ค่อยได้ บางทีเนี่ยผมนั่งไปกับบ้านแฟนนะครับ แล้วทีนี้เขาก็เปิดเพลงกัน ทีนี้ก็ชวนผมคุย ทีนี้กูไม่ได้ยิน ฮะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ คือโง่เลย ไม่รู้รู้สึกว่าเราปะปั่มปะเป๋อหรือเปล่า เพราะหูเนี่ยแหละลดหักคะแนนแม่งเลยเหลือ7ต่อไป ลิ้นนะครับแบบให้9นะ เกือบ perfect แล้ว ผมหักไปเพราะว่าบางทีมันบาดเจ็บ เพราะในปากเราอะเราต้องกินนู่นกินนี่พอเวลามันเป็นแผลเนี่ยเราดูแลมันได้ค่อนข้างลำบาก คืออย่างมากเราก็คือแปรงฟันบ้วนน้ำพยายามให้ปากของข้างในมันสะอาดมากที่สุดเพื่อให้แผลตรงลิ้นเนี่ยมันไม่ปวด มันไม่ติดเชื้ออะไรประมาณนั้น แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีลิ้นเนี่ย อาหารที่ผมกินเนี่ยก็คือจะไม่มีรสชาติ เกิดมาแล้วกินอะไรแล้วไม่ได้รสชาติเนี่ย ผมยอมตายดีกว่า เราเกิดมาเราก็ต้องกินนะครับ เรากินเพื่ออยู่ก็จริง แต่ว่า กินแล้วมันอร่อย มันก็น่าอยู่ต่อไปถูกไหม ต่อไปฟันนะข้างๆลิ้นเลย ผมให้อยู่ที่ 6 ผมไม่ชอบฟันผม คือผมให้ 6 เพราะว่าเริ่มแรกแล้วเนี่ย ฟันผมเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เรียงอย่างนี้นะ จริงๆทุกวันนี้มันก็ไม่ได้เรียงสวยอะไร แต่เมื่อก่อนผมโตมา ผมแบบเหยินฟันของคนอื่นเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ฟันของผมไม่ ฟันของผมไมเคิลแจ็คสัน นี่ are you okay are you okay ผมกับฟันเนี่ยก็มีประวัติมาระดับหนึ่งนะครับ ก็คือผมก็ต้องไปดัดฟันทีนี้ มันก็ดูแลลำบากนิดนึง ทีนี้แบบว่า คือจริงๆแล้วกระดูกคนเราเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะ ยังไงมันก็จะแบบ someday มันจะเปลี่ยนสีเหลือง นอกจากเราจะฟอกฟัน โดย beauty standard แล้วเนี่ย การที่มึงฟันแม่งไม่ขาวเนี่ย มันจะทำให้หน้าคุณหลอน ต่อไปนะครับ จมูก จมูกโตจมูกของผมเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันน่าจะ take the most of the proportion บนหน้าผมนะครับ ก็คือมันใหญ่ที่สุดเลยนะครับ จริงๆอ่ะ ผมชอบตรงที่ว่าจมูกผมเนี่ยมันมีความเชื่ออยู่ว่าคนที่จมูกโตเหมือนโนสุดมเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่จัดได้ว่าตลกโปกฮา <laughs> และไอ้มุขปาฐะที่บอกว่าจมูกมันใหญ่มันทำให้เราเป็นคนตลกเนี่ยคนจมูกใหญ่จะตลกเนี่ยนะ มันก็ทำให้ผมแบบรู้สึกมั่นใจระดับหนึ่งว่าเฮ้ยกูแม่งตลก ซึ่งผมก็มารู้ตัวอีกทีว่า มันก็ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกันนะครับจมูกเนี่ยผมให้ 5ว่ะ ต่อไปนะครับ แขน this can you see this can อู้ แขนเนี่ยนะครับมันทำให้เราดูแข็งแรงทำให้เราแบบว่าต่อยได้ แขนมันก็มีประโยชน์นะมันทำให้เราสามารถมีมือได้นะครับพอมันมีมือแล้วเราก็สามารถจับนู่นจับนี่ได้แขนเนี่ยมันก็เป็นตัวที่แบบว่าอ๋อเนี่ย ฉันจะเอื้อมไปเอาตรงนู้นนะถ้าเกิดไม่มีแขนมือก็จะไม่อยู่ตรงนี้ถูกไหมสวัสดีครับผมมีมืออยู่ตรงนี้นะครับเวลาจะหยิบอะไรมันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณครับแขนเอาไปเลย10เต็ม10ต่อไปขาขามีประโยชน์อย่างไรเดินได้ไง และขาเราก็ยังเตะป้องกันตัวได้ด้วยนะครับคุณรู้ไหมว่าเวลาคุณต่อยกับใครหรือว่าคุณทะเลาะกับใครเนี่ยหมัดเนี่ยนะครับ คุณออกแรงไปเถอะนะครับยังไงมันก็สู้แรงขาไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะขาเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่มัดใหญ่ที่สุดผมให้10นะต่อไปผิวหนังนะครับผิวหนังนี่คือเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราคุณลองนึกดูมันใหญ่ใหญ่ที่สุดยังไงมันคุมทั้งร่างกายคุณส่วนตัวผมนะผิวหนังเนี่ยที่ทำให้ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยก็คือมันเสือกทำงานกับเซลล์ประสาทหมายความว่าสมมติผมตีผมอย่างเงี้ย คือผมเจ็บเพราะอะไรผมเจ็บเพราะว่าผิวหนังมันทำงานกับประสาท และก็ไปทำงานกับสมองถ้าผิวหนังเนี่ยไม่มีนะ คือผมก็จะไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดนะครับเวลาที่คุณเคยอ้วนนะครับตอนที่คุณอ้วนเนี่ยผิวหนังคุณก็จะ ยืดออกไปถูกไหมยืดอันนี้พอวันหนึ่งคุณอยากจะผอมขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรอยแตกนะครับมันก็จะเกิดขึ้นอ้าวขอโทษที่กูอ้วนยังไม่พอนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกูมาแก้ผ้าโชว์เห็นไหมคือพอมึงอ้วนนั่นน่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ผิวหนังมึงฟังกูมึงเป็นอวัยวะที่แบบว่า beauty standard หลายคนอ่ะเขาแคร์กันเว้ยแต่มึงเสือกไม่มีฟังก์ชันที่จะรองรับความยอมรับของคนอื่นเพราะฉะนั้นอะไรสำคัญที่สุดก็คือมึงยอมรับตัวเองอะไรเงี้ยเอาละอันนั้นก็คืออวัยวะภายนอกนะครับมีอีกหลายอย่างเลยแต่ไว้ค่อยคุยกันเรามาดูอวัยวะภายในกันก่อนสมอง10เต็ม10ครับเพราะว่ากูฉลาดมากการที่ผมฟังดูน่ารำคาญการที่ผมฟังดูฉลาดบางทีหรือว่าการที่ผมแบบทำอะไรที่มีประโยชน์การที่ผมร้องไห้หาพ่อทั้งหมดเนี่ยมันมาจากสมองเรานะ ทำงานคู่กับฮอร์โมนนะครับจริงๆแล้วเราอยู่ในหัวเราถูกไหมเอาลองนึกดูดีๆนะเราคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราเรากำลังควบคุมหุ่นยนต์นี้อยู่เนี่ยนะผมกำลังควบคุมอยู่ยกแขนซ้ายงีบยกแขนขวางีบตบมืองีบงีบเนี่ยนึกออกปะตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนี้ถูกปะจริงๆแล้วตัวเราจริงๆเนี่ย มันอยู่ตรงนี้มันมีแค่ตรงนี้นะครับจริงๆจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งร่างกายมันก็คือเซลล์ของเรานะครับเซลล์พวกนี้เนี่ยที่มันเป็นองค์ประกอบของร่างกายเรามันก็ประกอบไปด้วยยีนของเราเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ถูกอะไรขนาดนั้นแต่ผมพูดในเชิงที่แบบความรู้สึกอะ สิ่งที่เรามนุษย์เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณระหว่างคุณโดนยิงหัวปักกับโดนยิงหัวใจอะคุณโดนยิงหัวใจณตอนนั้นอะไม่อย่างโดนหัวใจ คุณไม่ได้ตายนะเว้ยคุณรู้ปะผมจำไม่ได้แล้วว่าส่วนไหนของสมองแต่ว่ามันยังทำงานอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าออกซิเจนที่มันเข้าไปเลี้ยงในสมองเนี่ย จากหัวใจเนี่ยปิ้มปิ้มปิ้มบีบมาเนี่ยพึบขึ้นมาเนี่ย คือมันก็ยังอยู่นึกออกปะมันยังทำงานอยู่ต้องออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมองตรงนี้มันหมด นั่นแหละคุณถึงตายหัวใจเพิ่งพูดไปเองนะครับหัวใจ เป็นที่อะไรยืนจับนมสำหรับผมนะหัวใจเนี่ยผมก็ให้9นะครับที่ให้9เนี่ยผมเคารพประโยชน์ของมันนะคือมันเลี้ยงเลือดไปทั่วร่างกายนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็มันเป็น muscle ที่แข็งแรงมากๆเลยนะเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากคุณลองนึกดูหัวใจคุณอะบีบ หัวใจก้อนนั้นเนี่ยบีบปังเลือดพุ่งไปทั่วร่างกายพูดถึงกายภาพเนี่ยโหสุดยอดมากเอาไปเลยเอาไปเลยร้อยเต็มร้อยนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียคืออะไรเวลาคุณอกหัก เวลาคุณเสียใจ ไอ้สมองที่ผมเพิ่งให้10คะแนนไปเมื่อกี้มันก็จะบอกว่า ร้องไห้ดีกว่า ที่ผมจะพูดก็คือตอนที่แม่งปวดเนี่ยปวดชิบหายมึงไม่มีวิธีไปลงที่อื่นมั้งหรือไงวะต่อไป ปอด สำหรับผมนะผมส่วนตัวหน่อยนิดนึงนะผมไม่ได้กดปอดอะไรนะแต่ว่าเผอิญว่าไอ้ปอดเนี่ยมันเป็นญาติกับบรอนคายหรือว่าหลอดลมของเรานั่นเองนะครับล่าสุดที่ผมไปเที่ยวนะครับในคลิป short ที่เคยมาลงล่าสุดผมไม่ดูแลตัวเองนะครับมันก็เลยทำให้บรอนคายมันอักเสบแล้วมันกว่าจะหายนะ 2-3 อาทิตย์เพราะฉะนั้นนะครับแทนที่ผมจะโทษตัวผมเองนะครับที่ไม่ดูแลร่างกายนะครับผมก็จะโทษอวัยวะที่เรียกว่าปอดเนี่ยแหละนะครับที่มันไม่ได้เป็นตัวหลอดลมหรอกแต่ว่า เพราะว่ามีมึงนะครับมันเลยทำให้หลอดลมเนี่ยทำตัวไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น8คะแนนนะครับหักไป2เลยนะครับเพราะกูทรมานมากนะครับกูก็ไม่รู้ว่ากูจะมีความคิดเห็นกับอะไรทุกอย่างนะต่อไปกระเพาะโอ้กระเพาะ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 อะไร สมกภาษาอังกฤษกระเพาะอันนิดจะรับได้ไหม ถ้าฉันกินอาหารมากไปสมองไม่ใหญ่ก็คงไม่สบาย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าสตอมอกมันยืดได้ไม่ว่าคุณจะมีปลาสลิดนะครับเก็บไว้อยู่ในตู้เย็นประมาณ5ล้านปีที่แล้ว หรือว่าน้ำที่เป็นของเหลวนะครับ คุณกินอะไรลงไปเยอะมากขนาดไหนมันลงไปที่กระเพาะกระเพาะไม่ว่าคุณจะแน่มาจากไหนนะครับนอกจากว่าคุณจะเป็นพลาสติกหรืออะไรที่แบบมันดูดซึมไม่ค่อยได้นะครับคุณเข้าไปปุ๊บกระเพาะเราเนี่ยจะยิงลำแสงนะครับ หายหมดนะครับ ก็ไม่ขนาดนั้นถ้าเกิดมึงกินอะไรที่มันให้8แล้วกันเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ย่อยได้ทุกอย่างนะต่อไปลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่อันนี้ผมรวมทีเดียวเลยนะครับให้สัก6แล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยแม่งติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างอีลำไส้ใหญ่เนี่ยข้างในเนี่ยนะครับมีขี้เราเนี่ย feces เนี่ยคือบางทีเวลาเราไปอื้ออย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบพอเราอื้อปุ๊บแล้วมันออกมาหมดเลยบางทีมันก็ยังมีติดอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นใครบางคนที่แบบเสี่ยงผมขอโทษนะเป็นมะเร็งหรือว่า มีการติดเชื้ออะไรในลำไส้เนี่ยนะครับ คือบางทีเราอาจจะทานอาหารที่มีไฟเบอร์ผักน้อย มันก็เลยทำให้แบบว่าร่างกายตอนเราขับออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีแบบชิ้นส่วนโมเลกุลที่แบบมันยังใหญ่พอที่จะแบบช่วยกันดันน่ะนึกออกปะต่อไปตับนะครับ
เที่ยวกันไหม
เอาไปเลย10คะแนนนะครับกำจัดสารพิษ อันเนี้ยโหแม่งก็งานเยอะแล้วนะ คุณรู้ไหมครับว่าตับของเราเนี่ยนะครับ คุณหั่นไปเนี่ยหั่นตับคุณแล้วเอามากินเนี่ย ไอ้ตับที่คุณแหว่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ regenerate ได้นะครับ จริงๆกูก็ยังแบบเหมือนแบบพยายามหาเหตุผลแบบตินู่นตินี่อ่ะจริงๆแล้วร่างกายเราอ่ะมันทำเต็มที่เลยเว้ย บรรพบุรุษเรานะทุกคนสุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนแม่งก็มาจากที่เดียวกันเองนี่แหละเราก็เริ่มต้นที่แอฟริกาเหมือนกันนี่แหละทุกคนจากที่เขาเดากันนะอวัยวะทุกอย่างมันพัฒนาตามกันมา เพื่อให้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด adapt ได้มากที่สุดเราจะมาเสียเวลาให้คะแนนมันทำไม เพื่อความบันเทิงนะครับผมตอบให้เลยเอาต่อไปรังไข่ <coughs> อันนี้ไม่มีนะครับสำหรับอวัยวะเพศชายนะครับของผมนะครับ อันนี้ก็10เต็ม10ครับต่อไปนะครับคือกระดูกผมก็ให้10เหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะว่า ในกระดูกของคุณเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าไขกระดูกนะครับตามภาพนี้เลยคุณเห็นไหมไขกระดูกในไขกระดูกเนี่ยมี2ประเภทนะครับประเภท red bone marrow กับ yellow bone marrow ไอ้ yellow bone marrow เนี่ยพูดอย่างเดียวก็คือว่ามันเก็บพวกไขมันให้เรานะครับแต่ red bone marrow เนี่ยมันคือตัวที่ ผลิตเม็ดเลือดแดงให้เรานะครับพวก blood component เนี่ยสิ่งที่ประกอบอยู่ในเลือดเรามาจาก bone marrow อันนั้นคือแค่เรื่องของส่วนประกอบของกระดูกโอ้โหผมก็แบบรักเลยอ่ะคือคุณทำให้ผมมีเลือดกว่าที่กระดูกพวกนี้มันจะฟอร์มขึ้นมาได้อะเอาผมพูดง่ายๆเลยว่ามันแข็งแรงถูกปะไม่งั้นอ่ะผมฟาดไปเงี้ย ไม่เป็นไรถูกปะถ้ามันอ่อนแรงเนี่ยป่านนี้กล้ามเนื้อผมที่อยู่ตรงนี้มันก็จะแบบละลายนะครับไม่มีโครงสร้างที่อยู่ข้างในคือแม่งอ่อนแอคือผมไม่รู้จะพูดยังไงเมื่อกี้คืออัดอยู่แล้วแบบว่าโทรศัพท์ก็คือแบบทนไม่ได้กับคอนเทนต์นะครับมันก็เลยแบตหมดหนีไปแล้วทีนี้เรามาสรุปก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเลยเถิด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 รางวัลแรกคือรางวัลอวัยวะที่ผมไม่ชอบมากที่สุดนะครับถ้าจำไม่ผิด <laughs> กูลืมไปหมดแล้วพูดเลยมาเนี่ยที่ผมไม่ชอบมากที่สุดนะหัวใจ ส่วนอวัยวะที่ผมชอบมากที่สุด
I don't care how long it takes. As long as I'm with you, I've got a smile on my face. Save your tears, it'll be okay.